โรคอ้วน โรคอ้วนนะครับก็จะมีสาเหตุได้หลายประการ โดยประการหลักๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากการที่เรารับประทานอาหาร โดยอาหารที่เรารับประทานนะครับก็จะมีปริมาณของน้ำตาล และปริมาณของไขมันที่มีปริมาณมาก อย่างเช่นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เรารับประทานกันนั่นเองครับ ความเครียดนะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ส่งผลให้เกิดโรคอ้วน เนื่องจากความเครียดนั้นส่งผลโดยตรงต่อระบบเผาผลาญของร่างกาย ทำให้ร่างกายนั้นเกิดการเผาผลาญได้ย่ำแย่ลงนั่นเองครับ สาเหตุของพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ร่างกายเคลื่อนไหวไม่มากพอทำให้ร่างกายไม่เกิดการเผาผลาญหรือนำพลังงานออกมาใช้นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานาน หรือการนั่งอยู่หน้าคอมเป็นเวลานานนั่นเอง โรคอ้วนนะครับอาจมีสาเหตุเกิดจากความแตกต่างทางด้านพันธุกรรม ถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ สิ่งเหล่านี้นะครับมีผลต่อความแตกต่างของร่างกายของมนุษย์นั่นเองครับ โรคอ้วนนะครับส่งผลโดยตรงต่ออวัยวะภายในในร่างกายครับ ยกตัวอย่างเช่น หัวใจ หรือว่าข้อต่อต่างๆภายในร่างกายครับ เนื่องจากว่าต้องรับน้ำหนักในปริมาณที่มาก และอาจส่งผลทำให้เกิดอาการไขมันพอกตับนั่นเองครับ โรคเบาหวาน โรคเบาหวานนะครับเกิดจากความผิดปกติของตับอ่อนนั่นเองครับซึ่งทำให้ตับอ่อนนะครับผลิตสารอินซูลินออกมาได้น้อยกว่าปกติ จึงทำให้มีปริมาณของน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับมากกว่าปกตินั่นเองครับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานนะครับก็จะเกิดในกลุ่มของผู้ที่เป็นผู้สูงอายุครับรวมไปถึงผู้ที่กำลังมีบุตรหรือว่าผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นั่นเองครับและมีความเสี่ยงสูงในกลุ่มของผู้ที่เป็นโรคอ้วนด้วยครับโดยโรคเบาหวานนะครับสามารถส่งต่อได้ทางพันธุกรรมครับผมซึ่งคนทุกคนนะครับอาจมีความเสี่ยงเนื่องจากว่าพันธุกรรมมีโรคเบาหวานนั่นเองครับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำอัดลมขนมหวานรวมไปถึงผลไม้ดองหรือว่าผักดองด้วยนะครับผม โรคเบาหวานนะครับส่งผลโดยตรงต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น หัวใจและหลอดเลือด ตา ฟันและเหงือก เส้นประสาท รวมไปถึงผิวหนังครับ เราสามารถป้องกันการเกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เช่น การเปลี่ยนมารับประทานผักใบเขียว หรือผลไม้ต่างๆ รวมไปถึงธัญพืชที่มีโปรตีน และการเปลี่ยนมารับประทานไขมันดีจากพืช เช่น อะโวคาโด รวมไปถึงโปรตีนจากไข่ และออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเกิดการเคลื่อนไหวยกตัวอย่างเช่น การวิ่ง การออกกำลังกายในการต้านแรงโน้มถ่วง การยืดหยุ่นร่างกาย หรือการปั่นจักรยาน ทั้งนี้เราควรที่จะทำการตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำ เพื่อติดตามสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการ BDMS Wellness Club กับผมหมอแอมนะครับ วันนี้เองเนี่ยหมอจะมาเล่าในชื่อตอนสำคัญที่ชื่อว่าโรคอ้วนภัยร้ายทำลายร่างกายนะครับ ขึ้นชื่อว่าโรคอ้วนเนี่ย หลายท่านสนใจใช่ไหมครับ วันนี้หมอเลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ในเมื่อเราป้องกันตัวเราจากเชื้อโรคภายนอกแล้วเนี่ยเราจะมาใส่เกราะป้องกันร่างกายอย่างในตอนที่แล้วที่เราเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เราจะมาขยายผลหนึ่งอย่างสำคัญที่จะเป็นเกราะเพิ่มภูมิมากๆ ก็คือการต่อสู้กับโรคอ้วน นะครับ เพราะเราเห็นจากตัวเลขนะครับว่าในหลาย ๆ ประเทศที่ทำการวิจัยออกมาว่า อันดับต้นๆเนี่ยก็จะมีโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมันในเลือดสูง โรคอ้วนเป็นต้น ในวันนี้เองเนี่ยอะไรคือโรคอ้วนนะครับคำว่าโรคอ้วนเนี่ยมีคำจำกัดความหลายอย่างนะครับหลายส่วน เอาง่ายๆ อย่างที่เราคุ้นเคยก็คือ BMI นะครับ BMI ก็คือเอาน้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เช่นเราหนัก 60 ก็เป็นเลข 60 เราหนัก 70 ก็เป็นเลข 70 หารด้วยความสูงยกกำลังสองนะครับ เช่นในกอนะครับน้ำหนัก 60 สูง 170 เซนติเมตรก็เอา 60 หารด้วย 1.7 หน่วยเป็นเมตรนะฮะ 1.7 ยกกำลังสองออกมาได้เลขเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้เลข 25 ถึง 29.9 เรียกน้ำหนักเกิน ถ้าได้เลข 30 ปึ้งเมื่อไหร่ เรียกว่าโรคอ้วนทันทีนะครับ ใครก็ตามที่มีตัวเลขเกิน 25 นี่ต้องระวังแล้วนะครับ 25 ขึ้นไปเรื่อยๆ คือน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินไปจนถึงโรคอ้วนนะครับ อันนี้ใช้ได้ง่ายที่สุด แต่อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะบางคนนะครับ บางคนกระดูกใหญ่ บางคนกล้ามใหญ่ บางคนกระดูกเล็ก บางคนปัสสาวะบ่อย บางคนบวมน้ำ guideline หรือว่าค่ามาตรฐานที่ใช้กันแม่นยำในนักกีฬา ในสมาคมโรคอ้วนก็คือ DEXA scan นะครับ DEXA scan คือเครื่องสแกน fat ครับ เหมือนที่เขาไปแข่งโอลิมปิกกันทีมชาติกันนะครับ เมื่อสแกนเสร็จเนี่ยคิดง่ายๆครับ ถ้าตัวหมอทั้งตัวเนี่ย ควรจะมีไขมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายสแกนหมดไขมันไม่เกิน 28%เรียกผ่าน ถ้าเกิน 28%เรียกอ้วนทันทีนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาให้เลขมากกว่าหน่อย เพราะอะไรครับ เพราะผู้หญิงมีสะโพกนะครับ เพราะผู้หญิงมีสัดส่วนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยห้ามเกิน 32% นะครับอันนี้เป็นบทเรียนพื้นฐานนะครับใครไม่มีเครื่องสแกนวัดจาก BMI ใครมีเครื่องสแกนแฟตวัดจากเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงห้ามเกิน 32 ผู้ชายห้ามเกิน 28 นะครับหรือถ้าใครไม่มีจริงๆวัดรอบเอวก็ยังพอได้นะครับรอบเอวผู้หญิงเนี่ยไม่ควรเกิน 32 นิ้วนะครับถ้าเกิน 32 นิ้วเนี่ยเรียกอ้วนแหละนะครับผู้ชายไม่ควรเกิน 35 ครึ่งหรือ 36 เต็มที่ เมื่อเรารู้จักกับการวัดว่าอย่างไรเรียกโรคอ้วนคราวนี้เราไปต่อครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคอ้วนเนี่ยเราเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างนะครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคอ้วนเนี่ยเราก็จะมาเป็นชุดแหละครับหมอเล่าเนี่ยจริงๆเนี่ยเล่าได้ยาวมากยังไงก็ไม่จบเพราะโรคอ้วนคือบ่อเกิดของการทำลายสุขภาพต่างๆนะครับเมื่อเราอ้วนขึ้นเราก็ช้าลงหนักตัวอุ้ยอ้ายปวดข้อปวดเข่าปวดเส้นเอ็นเป็นไงครับขี้เกียจนะครับเมื่อเราเริ่มขี้เกียจปุ๊บเราก็ไม่ออกกำลังกายเมื่อเราไม่ออกกำลังกายเราก็ยิ่งอ้วนขึ้น พอเราเริ่มอ้วนขึ้นปุ๊บเราก็เป็นไงครับเราก็เริ่มนอนไม่ดีเราก็เริ่มเครียดนะครับเวลาเราอ้วนเนี่ยไขมันไปเกาะตรงช่องคอใช่ไหมครับเลือดลมไหลเวียนไม่ดีนอนหลับเยอะก็ตื่นมาไม่สดชื่นนอนหลับไปก็หลับไม่ค่อยลึกฮอร์โมนต่างๆเดี๋ยวหมอจะคุยในตอนต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเลปตินหรือฮอร์โมนความอิ่มก็หลั่งน้อยลงหิวกว่าเดิมตื่นมาตอนเช้าหิวกว่าเดิมทานแต่น้ำตาลทานแต่ของหวานทานแต่ของเค็มทานแต่ของมันก็เกิดเป็นวัฏจักรโรคอ้วนเนี่ยเราต้องหนีออกจากวงจรนี้ให้ได้นะครับถ้าเราหนีไม่ได้เนี่ยเราก็จะติดอยู่ตรงนั้นนะครับการนอนไม่ดีความจำสั้นลงประสิทธิภาพร่างกายไม่ดีความคิดสร้างสรรค์ก็น้อยการทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดโรคต่างๆอีกนะครับพอเรามีเซลล์ไขมันเยอะครับเราจะมีสารอักเสบเยอะปวดหัวปวดตัวปวดเส้นปวดเอ็นนะครับเราจะทำให้ฮอร์โมนชะลอความแก่หรือว่า growth hormone เนี่ยหลั่งออกมาน้อยเพราะ1เรานอนหลับไม่ดีใช่ไหมครับพอเราหลับไม่ดี growth hormone น้อยเกิดอะไรขึ้นครับ NK cell หรือว่าเซลล์เพชฌฆาตก็จะทำงานได้น้อยลงนะครับนั่นแหละคือตัวเหตุสำคัญว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคอ้วนเราก็จะเดินหน้าเข้าสู่ภาวะภูมิต้านทานต่ำ เมื่อภูมิต้านทานต่ำปุ๊บเป็นไงครับเชื้อโรคก็จะโจมตีเราได้ง่ายขึ้นนะครับนี่แค่ยกตัวอย่างนะครับยังไม่ได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าถ้าไขมันเราเป็นโรคอ้วนนานๆเข้าไปเกาะในเส้นเลือดสมองเราเข้าไปเกาะใน ดวงตาเราก่อให้เกิดโรคความจำเสื่อมโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันโรคจอประสาทตาเสื่อมโรคไตไม่ดีมาเป็นชุด นะครับเพราะวันนี้เองเนี่ยในอาทิตย์นี้นะครับหมอถึงเล่านะครับให้ทุกคนฟังว่านี่แหละครับคืออันตรายของโรคอ้วนนะครับในตอนหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันว่า อะไรคือต้นเหตุของโรคอ้วน และอะไรคือวิธีการดูแลตัวเอง และก็เคล็ดลับในการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีไม่โยโย่และยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอลาไปก่อนในตอนปฐมบทโรคอ้วนนี้นะครับ และตอนหน้าเราจะมาคุยกันต่อเรื่องโรคอ้วนไม่จบง่ายๆแน่นอนนะครับ เพราะเป็นโรคมหาชนเลยนะครับ เราต้องสู้กับจิตใจเราครับนะครับ อาทิตย์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ